ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ได้มาเยี่ยมชม ณ วัดศรีรัตนธรรมาราม ศาสนสถานที่เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ และปฏิบัติธรรมแก่พระภิกษุและญาติโยมที่สนใจ ในการเรียนการศึกษาและปฏิบัติธรรมสมาธิกรรมฐาน ณ วัดศรีรัตนธรรมาราม ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 1645/6 ทางหลวงชนบทสมุทรปราการ 2001 ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ รหัสไปรษณีย์ 10540 ซึ่งได้มีการก่อสร้างวัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2556 โดยพระธรรมมงคลญาณ หรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม มูลเหตุในการสร้างวัดนั้นมาจากคุณชูชาติและคุณนภาพร พลูเจริญ ได้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงได้นำที่ดินมาถวายแด่พระธรรมมงคลญาณ เมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2555 เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ตามที่พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังจะเห็นสมควรว่า จะให้สถานที่แห่งนี้จัดเป็นศูนย์รวมทางด้านปริยัติและปฏิบัติขึ้นมา จึงจัดให้มีการก่อสร้างอาคารและสถานที่ต่างๆ อันได้แก่ ศาลาจงวุฒิธรรม อาคารโลจายะ อาคารสำนักงาน ศาลาปราสาททองโอสถ ศาลาวิลล่ามาร์เก็ตครอบครัวภูสนาคม กุฏิพระอาจารย์หลวงพ่อ กุฏิพระภิกษุสงฆ์ อาคารบัววารี ศาลาอัญชันไลท์ และมหาอุโบสถกลางน้ำขึ้นมา ให้เป็นสถานที่ศึกษาและปฏิบัติธรรม โดยที่ทางเข้าออกจะมีทางเดียวซึ่งอยู่ด้านหน้าวัด โดยจะได้พบกับสระน้ำขนาดใหญ่ และเมื่อเดินทางเข้ามาอีก 200 เมตร จะได้พบกับป้ายวัดศรีรัตนธรรมารามที่อยู่ทางด้านขวามือของทุกท่าน และทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นลานจอดรถ ซึ่งมีอาคารที่ติดกับลานจอดรถนั่นก็จะประกอบไปด้วย อาคารสำนักงานที่เป็นอาคารสามหลังเชื่อมต่อกัน โดยมีอาคารพรชาติวิหาร อาคารกาญจนรัชนีตั้งทัศสวัสดิ์ และอาคารเหมนินรัตน์เชื่อมต่อกัน ซึ่งอาคารที่อยู่ถัดมาจะเป็นศาลาจงวุฒิธรรม นั่นเป็นศาลาการเปรียญ3ชั้น ชั้นที่1จะเป็นลานจอดรถ ชั้นที่2จะเป็นสถานที่ทำบุญและประกอบกิจกรรมต่างๆ ชั้นที่3เป็นสถานที่เรียนและอบรมหลักสูตรต่างๆ เช่น การอบรมหลักสูตรชินสาสมาธิ ยุวสาสมาธิ และนอกจากนี้ชั้นที่3ก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังอาคารโลจายะ ซึ่งเป็นอาคารเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี และยังเป็นที่พักสงฆ์จำนวน7ชั้น โดยมีชั้นที่1เป็นสถานที่จอดรถ ชั้นที่2เป็นห้องเรียนสมาธิ และสถานที่เรียนบาลี ซึ่งสามารถเชื่อมไปยังอาคารจงวุฒิธรรมที่เป็นชั้นที่3ซึ่งอาคารโลจยะตั้งแต่ชั้นที่3ถึงชั้นที่6นั้น จะเป็นที่พักสงฆ์ อาคารต่อไปที่จะพูดถึงก็คือศาลาปราสาททองโอสถที่อยู่ทางด้านหลังของป้ายวัดศรีรัตนธรรมาราม ซึ่งอันดับแรกที่ท่านจะได้พบก็คือ สวนนั่งเล่นที่จะอยู่ทางด้านขวามือก่อนจะถึงศาลาปราสาททองโอสถที่อยู่กลางน้ำด้วยตัวศาลาปราสาททองโอสถนั้นเป็นอาคาร2ชั้นที่ใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆ เช่น ชั้นที่1เป็นสถานที่ทำบุญตักบาตรและฉันภัตตาหาร ชั้นที่2เป็นสถานที่ทำวัดสวดมนต์เย็นและการอบรมสมาธิภาวนาเพื่อแผ่บุญแผ่กุศลแก่ตนเองและผู้อื่น ซึ่งชั้นที่2นี้เองยังสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังศาลาวิลล่ามาร์เก็ตครอบครัวภูสนาคม ซึ่งอยู่ถัดมาโดยที่ศาลาวิลล่ามาร์เก็ตครอบครัวภูสนาคมนี้เป็นศาลา2ชั้นหลังเล็กที่เชื่อมกันกับศาลาปราสาททองโอสถโดยชั้นที่1ที่ออกแบบมาให้เป็นโรงครัวแบบสมัยใหม่ และชั้นที่2จะเป็นที่พักรับรองพระสงฆ์และพระอาคันตุกะ ซึ่งอาคารถัดมาที่จะพูดถึงคือกุฏิของพระสงฆ์โดยจะมีกุฏิพระอาจารย์หลวงพ่อเป็นกุฏิหลังแรกและหลังถัดมาจะเป็นกุฏิของพระลูกวัดจำนวน 20 หลัง ซึ่งอาคารถัดไปที่จะพูดถึงคืออาคารบัววารีเป็นอาคารเพื่อรองรับนักศึกษาหลักสูตรครุศาสมาธิและพระภิกษุสงฆ์ที่ได้จำพรรษาหลังจากที่ได้มีการจบหลักสูตรครุศาสมาธิก็ได้มีการใช้อาคารหลังนี้เพื่อประกอบพิธีทางสงฆ์และกิจกรรมต่างๆเช่นการทำวัดสวดมนต์ และอาคารถัดมาที่จะพูดถึงก็คือมหาอุโบสถกลางน้ำที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ อาคารหลังถัดมาที่จะพูดถึงก็คือ อาคารอัญชันไลท์ เป็นศาลาทำกิจของสงฆ์อาทิ การเวียนเทียนในวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา การทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น การฟังการอบรมธรรมเทศนาจากพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง และสถานที่สุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือลานอเนกประสงค์ที่อยู่ด้านหน้าศาลาปราสาททองโอสถ เป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ โครงการอบรมสามเณรใหม่ พิธีปัจฉิมนิเทศ ญาณสาสมาธิ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ภายในวัดศรีรัตนธรรมารามอันสวยงาม ทั้งทางด้านศาสนวัตถุ และจิตใจที่งดงามตามหลักธรรมคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ที่ได้มอบให้แก่ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ณ วัดศรีรัตนธรรมาราม มีความสุขตลอดไป